พาไปดูข่าวข้นไอทีกันต่อคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสังคมของบ้านเราเนี่ยมันกลายเป็นสังคมก้มหน้าไปแล้ว
อ้าวจริงเหรอครับ
เช่นคุณฟิลเป็นต้น
ครับ
ขนาดจัดรายการยังกล้าเล่นมือถืออีกแล้วฮะ
มือถือคุณหมอ
อ๋อ คือตอนนี้เนี่ยเดินไปที่ไหนก็เห็นแต่คนก้มหน้ากดสมาร์ทโฟนบ้างกดแท็บเล็ตบ้างนะครับจนบางคนเนี่ยอาจจะลืมดูแลสุขภาพตาของท่านไป
<laughs> ครับ โอ้ใช่ใช่
เพราะว่าสมาร์ทโฟนนะครับรวมไปถึงแท็บเล็ตเนี่ยมันจะมีการปล่อยแสงออกมาครับเขาเรียกว่าเป็นแสงสีฟ้า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับนายต๊อบ wootthinan นาฮิมนะครับจะพาไปดูกันหน่อย ว่าแสงสีฟ้านี้มันอันตรายอย่างไร และเราจะมีวิธีในการในการป้องกันอย่างไรบ้าง ติดตามได้ในข่าวข้นไอทีครับ
แสบตาเหลือเกิน อ้าว อรุณสวัสดิ์ครับ ได้เวลาของข่าวข้นไอทีกับต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมครับ คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าแสงที่สะท้อนผ่านแว่นตามายังจอโทรทัศน์ของคุณผู้ชมนะครับ จะเห็นว่านี่คือแสงที่มีอันตรายนะครับ แล้วมาจากพวกสมาร์ทโฟน หรือแม้กระทั่งแท็บเล็ตที่คุณผู้ชมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ แน่นอนนะครับว่าจะทำยังไงที่จะให้เรานั้นหลีกเลี่ยงหรือว่าผ่านพ้นจากเจ้าแสงอันตรายแบบนี้กันมาได้ จะต้องติดฟิล์มกันรอยที่เขาสามารถตัดแสงได้ด้วยนะครับ นี่แหละครับ เมื่อคุณใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตกันตลอดเกือบทั้งวัน อุปกรณ์พวกนี้จะปล่อยแสงที่เรียกว่าแสงสีฟ้ามากกว่าอุปกรณ์ชนิดอื่นๆครับ โดยแสงสีฟ้าก็คือคลื่นแสงพลังงานสูง มีความยาวคลื่น สี่ร้อยถึงห้าร้อย นาโนเมตรเนี่ย แล้วเป็นอันตรายต่อดวงตาของเราอย่างที่คาดไม่ถึงด้วย และถามว่าการใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานๆจะเกิดผลกระทบ อย่างเช่นอะไรครับก็คือปวดตา ตาแห้ง พร่ามัว น้ำตาไหลบ้าง ยิ่งงานวิจัยทางการแพทย์พบนะครับว่าแสงสีฟ้าหรือว่า blue light จะกระตุ้นให้เกิดสารอนุมูลอิสระที่สามารถทำลายเซลล์จอประสาทตาได้ แล้วอาจเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมด้วยแหละ อย่างที่เห็นนะครับ การทดสอบนี้เขาใช้แสง blue light มาส่องที่ธนบัตรก็จะเห็นลายน้ำ แต่พอเราเอาฟิล์มโฟกัส Blue Light Cut ตัวนี้ ซึ่งมีคุณสมบัติที่ป้องกันได้ ไปคั่นระหว่างแสงและเจ้าแบงค์นี้นะครับทำให้เห็นความแตกต่างว่ามันตัดแสงได้จริงครับ จนแทบมองไม่เห็นลายน้ำเลย อย่างเจ้าฟิล์มตัวนี้นะครับ ได้รับรองผลจากการทดสอบทางกรมวิทยาศาสตร์บริการของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วด้วยว่าฟิล์มถนอมสายตาเจ้านี่แหละ สามารถกรองแสงช่วง สี่ร้อยถึงห้าร้อย นาโนเมตรได้ถึง สิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแน่ นี่ก็คือวิธีป้องกันหรือว่าวิธีที่จะหลีกเลี่ยงที่จะโดนกับเจ้าแสงนี้แหละครับ เป็นแสงสีฟ้าที่ปล่อยผ่านมาทางสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่อย่างน้อยก็ช่วยถนอมสายตาคุณได้จากการเล่นสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆนะครับ หมดเวลาแล้วสำหรับข่าวข้นไอทีกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ